ถาเทพบุตร อยู่ที่สวนลุมพินี มีดอกบัวกี่ดอกโยมได้ผุดขึ้น 7 ดอก ดังนั้นธรรมะที่เราสวดวันนี้โพชฌงค์ 7เป็นหลวงปู่ท่านให้ เอามาเป็นการสอนว่าดอกบัว7ดอก ท่านก็จะเขียนไว้7ข้อ ดมดูคัมภีร์ข้อแรกก็คือสติ สตินี่เป็นเครื่องมือหลักเลย อย่างที่บอกว่าเป็นเครื่องมือ ใครเป็นเบาหวานนี่ก็เช็คเบาหวาน ใครเป็นความดันก็มีเครื่องมือเช็ค พวกเราจะเช็คจิตอย่างท่านหลวงพ่ออุดมบอกว่ารักษาอะไรไม่ได้ ขอรักษาอย่างเดียวคือรักษาจิต ฟังมาเยอะไม่รู้จะรักษาอะไร เราต้องรักษาจิต ดังนั้นเราใช้สติในการที่จะตรวจเช็คจิต ถ้าจิตตก ท่านบอกว่าจิตตก เครื่องมือ ถ้าเราจิตตกมัน รู้สึกเหงาโดดเดี่ยวเดียวดาย ต้องใช้ยา ท่านอาจารย์ท่านบอกว่าใช้ยา ธรรมวิจยะ ใครควรพิจารณาทำไมเป็นอย่างนั้น ให้พอรู้แล้วนี่ต้องรีบลุกขึ้นอย่านอน หรืออย่า ทำให้ชีวิตอับเฉายิ่งขึ้นไปอีกต้องรีบลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมาแต่เช้าอย่างขี้เกียจตอนเช้านี่อีกสักหน่อยฝนตก แต่พอเรารู้อย่างนี้เราต้องลุกขึ้นมาเพื่อที่จะมาทำวัดสวดมนต์นี่คือกำจัด ความขี้เกียจก็คือวิริยะ จากนั้นเราต้องหาวิตามินหาอาหารหาอะไรใส่ ก็คือใช้ธรรมปีติ มีสามข้อยาสามยาเนาะ ต่อไปเวลาบางครั้งมันเครียดมันหดมันเกิดความรู้สึกเหมือนเราเป็นไข้มันทุรนทุราย เราต้อง กำจัดความโกรธความเครียดลงด้วยยา3อย่างก็คือ ปัสสัทธิผ่อนคลายผ่อนคลายผ่อนคลาย แล้วก็ให้ใช้สมาธิ แล้วก็อุเบกขา เมื่อกี้นี่ฟังท่านอาจารย์ว่าเราจะทำยังไงเราก็ต้องวาง เนาะหินเวลาเราแบกหาบน้ำคนที่อยู่บ้านนอกนะเราแหบหาบน้ำถ้ามันเกินขนาดนี้เรายังหาบแบกต่อไปไหมโยม เราก็ยังฉลาดนะเวลามันแบกอะไรบางอย่างมันหนักใช่ไหมเราอุ้มอะไรบางอย่างเราก็ยังรู้จักฉลาดวางลงแต่ทำไมเวลาเรามีทุกข์ทางใจ รู้ว่ามันทุกข์รู้ว่ามัน ควรจะจัดการยังไงทำไมไม่เอาออกจากใจ นี่ก็ฝากเนาะฉลาดในการที่จะแบกของหนักยังรู้จักเอาวางลงแต่ทำไมบางอย่างที่เรามาไว้ในใจ ดังนั้นนี่คือธรรมโอสถ7อย่างที่ท่านอาจารย์ พระมหาวิทยาได้ให้นอกจากนี้ วันนี้บทสำคัญที่คนนิยมสาธยายเราก็ยังไม่ส่งเทวดาเพราะวันนี้ให้เทวดาฟังธรรมะกับเราด้วยเนาะธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เราก็รู้แล้วว่ายังกิน จิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมังติ เป็นธรรมะที่ทำให้เกิดดวงตาเห็นธรรม และก็ท่านอัสสชิท่านจำคำนี้ ท่านสารีบุตร หลวงพ่อสารีบุตรกับหลวงพ่อโมคคัลลานะนี่ ท่านรู้เพียงเท่านี้แหละ รู้จากพระพุทธเจ้า ก็ทำให้พุทธศาสนาเราได้พระเสนาบดี คือธรรมเสนาบดีพระสารีบุตรกับพระมหาโมคคัลลานะเป็นอัครสาวกจากคำ หรือจากท่านอัสสชิท่านว่าท่านสอนไม่เก่ง เพียงคำเดียวเท่านั้นทำให้มีพระอรหันต์ และก็เป็นพระผู้ประกาศพระศาสนา และก็มีพระผู้รู้ราตรีนานเวลาเราเข้าโบสถ์นี่ท่านอยู่ก่อนเพื่อนเลยโยม ด้านหน้าโบสถ์ก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ นี่คือข้อคิดจากที่ฟัง การสรุปความจากการฟังบรรยายที่ท่านสรุปจากพระไตรปิฎกที่เราได้สาธยาย พระเดชพระคุณท่านสาธุชนทั้งหลายที่วัดแห่งนี้แม้แต่เวทีธรรมแห่งนี้เท่ากับเราได้ร่วมกันสร้างศาสนทายาทสืบอายุพุทธศาสนา ในที่ดินใหม่การพัฒนาก็มีการตัดต้นไม้เนาะ ตามที่จริงพัฒนาก็คือภาวนา การภาวนาของพวกเรามาครั้งนี้คือการบ่มเพาะคุณธรรมความดีตามหลักไตรสิกขาหรืออริยมรรคมีองค์แปด พระเจ้าท่านตรัสว่าตราบใดเรายังประพฤติปฏิบัติตามหลักอริยมรรคโดยเฉพาะมีสัมมาทิฏฐิเป็นหลักสำคัญก็จะถึงความเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์ในโลกนี้ก็ไม่ว่างเว้น ดังนั้นการมาคราวนี้ของพวกเราทั้งหลาย เราจะทำยังไงที่เราจะช่วยกันสนับสนุนอย่างพระคุณเจ้าที่ทำหน้าที่ตามหลักพระธรรมพระวินัยที่จะเป็นผู้นำธรรมะสิ่งดีงามของพระพุทธศาสนามา ญาติโยมรับไปแล้วเราจะประพฤติปฏิบัติได้ยังไง แล้วก็เราจะเป็นคนหนึ่งเป็นธรรมทูตฝ่ายคฤหัสถ์ที่จะเอาสิ่งประเสริฐอริยะที่เป็นสมบัติของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านี่เป็นสมบัติไม่ใช่ของชาวพุทธ เป็นสมบัติของชาวโลก Mindfulness ก็คือสติเป็นสิ่งเป็นเทคนิคที่คนทั่วโลกต่างเข้ามาศึกษาค้นคว้ายิ่งเขารู้ว่าเราเป็นชาวพุทธ original เลยโยม ก็คือคนเขาก็จะมาสอบถามเรา โยมทั้งหลายที่เป็นธรรมทูตฝ่ายคฤหัสถ์มีโอกาสทำงานรุกมากกว่าพวกอาตมา พวกอาตมานี่เป็นพระธรรมทูตอยู่ในวัด ฝรั่งมาคนอื่นมาก็มาเรียนรู้หรือโยมเข้ามา แต่โยมรับมรดกอันล้ำค่าธรรมะการประพฤติปฏิบัติ คือพระไตรปิฎกหรือความรู้นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะบางครั้งถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะไปยังไงเราต้องมาศึกษาค้นคว้าจากผู้รู้จากเพื่อนกัลยาณมิตร หรือว่าจากหนังสือจากพระไตรปิฎก แต่เรารู้แต่หนังสือรู้แต่สลากยาแต่ไม่ทานยาเลยก็เหมือนกับเรารู้มีความรู้มากมายแต่ไม่ลงมือปฏิบัติ เราก็ไม่บรรลุผล ดังนั้นจึงเป็นดวงตา ท่านอาจารย์วิทยาดวงตาด้านความรู้ ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์เป็นดวงตาด้านการปฏิบัติโยมก็ต้องสำเร็จผลใช่ไหมคุณโยม ดังนั้นวันนี้เราได้ใช้เวลา พอสมควรก็ยังมีเวลาอีก 11 นาทีจะเปิดโอกาสให้โยมถาม เพราะว่าเวทีนี้เราต่ออายุแล้วนิดหน่อยเอาโยม ตอบคำถาม